สวัสดีค่ะเด็กๆ หัวข้อที่เราจะทำเค้าโครงวิจัยในวันนี้นะคะ หัวข้อแรกก็จะเป็นขอบเขตของงานวิจัยค่ะ คำว่าขอบเขตของงานวิจัยนะคะ จะเป็นการระบุพื้นที่ที่เราทำการศึกษานะคะ ตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าหนูเนี่ยทำการศึกษาแหล่งน้ำ สมมุตินะคะเอาเป็นสระวงกลมที่โรงเรียนเราแล้วกัน ขอบเขตของงานวิจัยนะคะ หัวข้อแรกพื้นที่ศึกษา เด็กๆก็ต้องบอกว่าบริเวณสระวงกลม และ พื้นที่ โดยรอบ ของที่ไหนโรงเรียนสุรนารีวิทยา นะคะ ตำบลในเมือง ระบุรายละเอียดไป อำเภอเมือง จังหวัด นครราชสีมานะคะ อาจจะอธิบายเพิ่มเติมว่า บริเวณสระวงกลม ที่มี พืชอะไรที่มีสัตว์อะไรอาศัยอยู่ก็ได้ หรือถ้ามีกลุ่มหนึ่งเนาะที่ว่าเขาทำการตรวจวัดโลหะหนัก ในแหล่งน้ำนะคะ หนูก็ต้องบอกบริเวณที่หนูศึกษา แหล่งน้ำ บริเวณ หมู่บ้านอะไรนะคะ หมู่ที่เท่าไหร่ ตำบลอะไร อำเภออะไร จังหวัดนครราชสีมา ก็ระบุรายละเอียดไป สำหรับกลุ่มอื่นๆนะคะ อย่างเช่นเราเอาผักตบชวามาใช้ เราก็ต้อง บอกพื้นที่ของแหล่งผักตบชวา แล้วก็บอกพื้นที่ที่เราใช้ในการทำงานวิจัย ก็อาจจะเป็นที่บ้านของหนูนะคะ อันนี้ก็คือพื้นที่ศึกษา ปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ที่ต้องวัด ที่ต้องใช้การตรวจวัดนะคะตัวอย่างง่ายๆ เช่น ถ้าสมมุติว่าหนูตรวจ ย้อนจากข้อที่แล้ว หนูตรวจวัดโลหะหนัก ใช่ไหมคะ ฉะนั้นสิ่งที่หนูจะต้องระบุก็คือ การตรวจวัด โลหะหนัก โดยใช้ เครื่องมือหรือสารเคมีที่ชื่อว่าอะไร ระบุไปให้เรียบร้อย หรือว่าถ้าเด็กๆจะต้องใช้ GPS ในการตรวจจับพื้นที่บริเวณนั้น เราก็ระบุไปว่า เรามีการตรวจวัดนะคะ หรือ มีคนวัดการเจริญเติบโตของพืช เด็กๆก็ต้องระบุไปว่า เราเนี่ยมีการวัดการเจริญเติบโตของพืช โดยใช้ ไม้บรรทัด ไม้เมตร ตลับเมตร เพื่อวัดความสูงจากระดับพื้น จนถึงปลายยอดค่ะ ก็ต้องระบุไว้ หรือว่ากลุ่มไหนที่มีการวัด สมมุติเนาะ ถ้าทำเรื่องแผ่นดูดซับเสียง สิ่งที่เราต้องวัดก็คือ ความดังระดับความดังของเสียง แบบนี้ค่ะ เราก็ต้องระบุ ซึ่ง ปัจจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ ที่เราต้องทำการศึกษาเนี่ย เราต้องบอกว่าวัดอะไร ใช้เครื่องมืออะไรวัด ระบุให้ละเอียดเลย อันนี้ก็คือหัวข้อที่2 ช่วงเวลาในการทำงานวิจัยนะคะ วิจัยเนี้ยเราใช้เวลา 1 ปีการศึกษา ทุกคนเขียนเหมือนกันเลยก็ได้นะคะ 1 ปีการศึกษา วงเล็บ เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ถึง เดือน สิ้นปีเนาะ มีนาละกัน มีนาคม 2565 พฤษภาก็เขียนเต็มๆซะนะ โอเค 1 ปีการศึกษา หรือเด็กๆไม่ใช้คำว่า 1 ปีการศึกษา เด็กๆอาจจะใช้บอกว่า ปีการศึกษา 2565 แล้วก็วงเล็บเหมือนข้างบนก็ได้ เลือกเอาอันใดอันหนึ่งอยากได้บรรทัดไหน อันนี้ 10.3 ช่วงเวลาที่ทำงานวิจัยทุกคนก็จะได้ข้อมูลเดียวกัน 3 หัวข้อเล็กๆแล้ว มาดูหัวข้อใหญ่นะคะ หัวข้อต่อมาเป็นหัวข้อที่ใหญ่มาก หัวข้อ 11 ค่ะ ต่อไปจะเป็นขั้นของการวางแผนงานวิจัยของเรา อันดับแรกเลยนะคะ พอเรารู้แล้วว่าเราเนี่ยจะทำอะไร เด็กๆจะต้องลิสต์รายการอุปกรณ์ สารเคมีที่เราจะใช้นะคะ โดยระบุเป็น วัสดุอุปกรณ์ วัสดุอุปกรณ์ เราก็ใส่มาเลย 1 2 3 4 5 เราใช้อะไรบ้างนะคะ หรือถ้าเรามีการใช้สารเคมี เราก็ใส่มาว่าสารเคมีที่เราใช้เนี่ย เราใช้อะไร แต่ละกลุ่มจะไม่เหมือนกันแล้วนะ หัวข้อที่ 11.1 ก็คือของใครของท่านนะคะ ระบุอย่างละเอียด อุปกรณ์อันนี้นะคะ ขอแบบละเอียดมากๆ เราใช้อะไรเขียนมาให้หมด และหัวข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือ 11.2 ค่ะ 11.2 ก็จะมีข้อย่อยอีก 11.2 นะคะ จะเป็นขั้นตอนในการทำการวิจัย เด็กๆระบุเลยนะคะว่าเรามีขั้นตอนในการทำงานวิจัยยังไง เวลาที่เราจะทำงานวิจัยเนาะ เราจะต้องเริ่มจากปัญหา ฉะนั้นเริ่มต้นเลยอะค่ะ ก็น่าจะเป็นในเรื่องของการสำรวจปัญหาไหม การสำรวจพื้นที่ เช่นการสำรวจพื้นที่บริเวณคลอง จุดๆๆของหมู่บ้าน จุดๆๆตำบลนี้ อำเภอนี้ จังหวัดนครราชสีมา พบว่ามีผักตบชวาจำนวนมาก ใช่ไหมคะ งั้นขั้นตอนแรกเราก็การสำรวจพื้นที่บริเวณไหน เราพบว่ามันมีผักตบชวาจำนวนมาก เราก็เลยเลือกที่จะทำงานวิจัย พอลงสำรวจพื้นที่เสร็จปุ๊บนะคะ อันที่2ก็จะเป็นศึกษาข้อมูล ศึกษาข้อมูลประกอบการทำงานวิจัย แล้วหัวข้ออื่นๆนะคะ ก็เป็นการเล่าเรื่องการทำงานวิจัยของเราว่ามันมีขั้นตอนในการทำงานวิจัย ขั้นตอนในการศึกษายังไง ขอย้ำว่าหัวข้อที่ 11 นะคะ เราจะต้องเขียนอย่างละเอียด ต้องละเอียดมากๆ เพื่อที่ว่าจะเป็นการเหมือนเราวางแผนไว้อะค่ะ จะให้เห็นว่าเนี่ยงานวิจัยของเราจะดีหรือไม่ดีอะมันขึ้นอยู่กับการวางแผน สมมุติว่ากลุ่มไหนที่มีการทำวัสดุอะไรสักอย่างนะคะ เช่นกล่องบรรจุภัณฑ์เพื่อเก็บอุณหภูมิจากผักตบชวาเนาะ หัวข้อท้ายๆมันก็จะเป็นเรื่องของการศึกษาประสิทธิภาพอะค่ะ ว่าเราจะทำการศึกษายังไง หรือเด็กๆอาจจะดูหัวข้อจากรุ่นพี่ก็ได้นะคะ ที่แม่ส่งให้ในไลน์เมื่อวาน หัวข้อที่ 11.2 เขียนอย่างละเอียด หัวข้อสุดท้าย อ๋อ ยังไม่สุดท้าย สถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ เราใช้วิเคราะห์ข้อมูลอะไรบ้าง ตัวอย่างนะคะ เช่น สมมุตินะ เด็กๆมีการหาความหนาแน่นของแผ่นดูดซับเสียง หนูหาความหนาแน่นของแผ่นดูดซับเสียง หนูก็จะต้องเขียนว่าหนูเนี่ยหายังไงนะคะ หรือว่ามันจะต้องคูณเท่าไหร่หรือเปล่า ข้อมูลตรงนี้หนูจะต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรือปริมาณโลหะหนักในน้ำ เราหายังไงว่าอาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์โลหะหนักในน้ำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เด็กๆก็ต้องหาข้อมูลในการตรวจวัดมา บางกลุ่มอาจจะมีสถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์เยอะ แต่บางกลุ่มอาจจะใช้แค่1อัน หรือเราอาจจะหาร้อย ละของอะไรก็เขียนให้ชัดเจน และหัวข้อสุดท้ายจริงๆนะคะ ก็คือตารางแผนการปฏิบัติงาน อันนี้จะเป็นขั้นของการวางแผนนะคะ เด็กๆเอาข้อมูลจากขั้นตอนการดำเนินงานนะคะ นี่นะ เอาข้อมูลจาก วิธีการดำเนินงานในข้อ 11.2 อะค่ะ มาใส่ แต่จะเป็นเรื่องของการกำหนดกรอบระยะเวลา มันก็จะมี ขั้นตอน การดำเนินงาน เหมือนเป็นการวางแผนไว้อะค่ะ ว่าเราจะทำในช่วงนี้ สำรวจปัญหา ช่วงนะคะ อันนี้อาจจะเป็นเดือนก็ได้เดือน เราก็เริ่ม พฤษภา มิถุนา กรกฎา สิงหา ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ สำรวจปัญหาเด็กๆอาจจะใช้ระยะเวลาพฤษภา มิถุนาละกัน สำรวจปัญหา ศึกษาข้อมูล เด็กๆอาจจะแบบ เราเริ่มทำประมาณกรกฎาโอเคอะ กรกฎาเป็นการคาดคะเน ว่าเราจะปฏิบัติงานในช่วงไหน แต่หัวข้อท้ายๆเนาะ หัวข้อสุดท้ายมันก็จะเป็นเรื่องของการสรุปผลการวิจัยเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นหัวข้อสุดท้าย ศึกษาข้อมูลก็จะมีเขียนเค้าโครงวิจัยนะคะ เขียนให้ละเอียด กระดาษมันไม่พอเด็กๆแทรกหน้าเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็เขียนให้เรียบร้อย ภารกิจในวันนี้นะคะ ก็ หลายหัวข้อหน่อยนะ แบ่งกันทำนะคะ ช่วยกันลูก หัวข้อหนักๆมันก็จะเป็นหัวข้อ 11 เนี่ยแหละค่ะ ที่ค่อนข้างจะหนัก ในขณะที่หัวข้อที่ 10อะค่ะ มันจะแบบเบาๆอยู่นะคะ ก็คือเล่าเรื่องเฉยๆ เขียนมาสรุปมานะคะ ถ้าติดปัญหาตรงไหน เด็กๆสามารถเปิดหนังสือวิทยาศาสตร์โลกทั้งระบบดูตัวอย่างได้ นะ ตัวอย่างเผื่อเด็กๆจะเปิดดูนะคะ มันจะอยู่ที่ ตัวอย่างนะ จะอยู่ที่หน้า 105 นะคะ เป็นต้นไป เด็กๆไปเปิดดูได้นะคะ เปิดหนังสือประกอบก็ได้ โอเค งานในวันนี้นะคะ มีแค่นี้ค่ะ ช่วยกันทำแล้วก็ทำให้เรียบร้อยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ 5 โมงเย็นเราเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ